สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Review
Unbox ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์
จริง
ฉันบอกเลยว่าคอนเทนต์เนี้ยเร็วที่สุดในช่องเราแหละ
แซงแซงน้องดีมไป
แซงน้อง
แซงน้องดีมไปแล้ว
น้องดีมยังลอยเรือ
ยังลอยเรือไม่ถึงเลย
ขอร้องขอโทษด้วยนะ
ของพี่เตย
เราก็เลย
เออกำลัง
แทรกคิวมานะคะ
ใช่
กับการ unbox อัลบั้ม เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบสาม
Golden Age นั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไวมากรอบนี้
ซึ่งอันเนี้ยก็คือมีโอกาสที่จังหวะที่เพื่อนๆไปดู เอ็น ซี ที Nation
แต่ถามว่าได้ซื้อกลับมาหรือเปล่า
กันพอดี
ไม่ เพราะแหละกลับมาก่อน
เพราะว่า
แฟชั่นอีกแล้ว
ใช่
ใช่
ก็เลยได้ฝากน้องๆ แฟนช่องฮิวกลับมานะคะทุกคนก็คือมีคุณน้องมินแล้วก็น้องวิวนะคะทุกคนได้แบบหอบฮิวอัลบั้มกลับมา
ที่ ไป มาให้พวกเรานะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือส่งตรงมาจากเกาหลีไปช็อปกันเองมาเลย
เกาหลี
ใช่
ใช่
ที่หน้าร้านมาเลย ซึ่งก็ตามหาด้วยความลำบากมากเนาะ
จริง ใช่ เพราะว่าก็ค่อนข้างจะโซเอาไปหลายหลายอยู่
แย่งชิงกันหนักหน่วงอยู่
ใช่
ใช่
เราก็จะมีทั้งแบบบั้มรวมแล้วก็ปก
ปก
ตาม member แล้วแต่เราอยากได้ใคร
ใช่ครับก็คือหยุดตรงนี้หมดแล้วนะคะ
เออ
เออ
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้นก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับแล้วนอนวัชไวมี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
จ้า
แล้วก็จะมีปุ่ม Super Thanks นะครับฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผมเพราะว่าถูก Super Thanks ที่ทุกคนกดนั้นจะออกมาเป็นอัลบั้มแบบนี้
งอกเงยมาเป็น
งอกเงยมาเป็นอัลบั้มแบบนี้
แบบว่าโอ๊ยเห็นพี่ซื้อบ้ามเยอะจังเลย
นะครับผม
อยากให้กำลังใจก็กด Super Thanks
Super Thanks ได้
ได้ทุกคน
หรือไม่ก็สมัครสมัคร membership ได้ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม
ค่ะฝากด้วยโอยโอยไอ
อยากแกะ
อยากแกะแล้วอยากแกะ
เตรียมเสียงกรี๊ด
เตรียมเสียงกรี๊ดวอร์มเสียงขอจิบน้ำวอร์มเพราะว่าจะต้องกรี๊ดแน่นอน
เตรียมเสียง
อ่ะขอจิบน้
มา
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
มาต้องแจกแจงกันก่อนว่าใครได้อะไรมาบ้าง
เออ
ได้นะคะ
ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ collect collect collector หรอหรืออะไรนะ
เวอร์ชันใช่ไหม
ใช่
ที่เป็น
ที่เป็นปก
ปก
ปกเดี่ยวของแต่ละคนซึ่งจริงๆเราไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไง
ปกเดี่ยวเนอะ
ใช่แล้วก็อันนี้
อะทุกคน ใช่
คืออันนี้
เป็นอาร์ไคฟ์ใช่ไหม
ใช่เป็น archive version ก็เป็นบั้มรวมนะคะทุกคน
ถูกต้อง งั้นเดี๋ยวเรามา
เริ่มจากใครดี
เริ่มอันนี้กันดีกว่า เนื่องจากว่าอันนี้เป็นของพี่อ้อม
ยอม
ใช่พี่อ้อมสั่งมาเป็น
สั่งมา ทุกคน
น้อง
เป็นบัมเจโน่
ปกน้องเจโน่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มของพี่อ้อมก่อนเลย
ใช่
เพื่ออยากแกะ
ไม่ให้การเสียเวลานะคะ
ใช่ทุกคน
มา
อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์มากับพี่เต้ยก่อนเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวเราแกะ
งั้นเราเอา
ซึ่งพี่อ้อมบอกว่าจากการไปแบบส่องส่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าทุกคนบอกว่าน้องโน่หายากมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลยแบบไม่รู้เลย
เรา
เกินจะคาดเดาว่า
ข้างในจะมีอะไร
ข้างใน
ด้วยใช่ไหม
มีอะไรและน้องโน่จะมาหรือเปล่า แต่น้องวิวบอกว่า ทุกอย่างข้างในเนี้ยสุ่มหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราได้ตรงตรง
ก็คือถือว่าโชคดี
ถือว่าโชคดีเพราะฉะนั้นพี่กินได้น้องบอกอย่างนี้
มากๆ เพราะว่าทุกคนวอดวายอะคือจะเป็นสไตล์ที่ว่า
คิดไปก่อน
จำไม่จำอะไรไม่เคยได้แล้วก็คิดไปก่อน แล้วบางทีเนี่ยอ่ะหรือว่ากูต้องคิดวะ
หรือว่ากูไม่ต้องกรีด
เออ
ก็จะงงทุกคน
จริง
มาเริ่ม อุ๊ย มันต้องยังไงสีทุกคนคือเราไม่รู้เลยนะว่า
มีอะไรบ้างอ่ะพี่เตยรีวิว
พี่เตยรีวิวก่อน
เราอ่ะเราจะรีวิวรีวิวแค่นี้อันเดียวเพราะที่เหลือจะได้แค่ลุ้นอย่างเดียว
เราจะได้ไปลุ้น
พอเป็นปกน้องโน่ก็จะมีอันนี้
น้องโน่ที่
เป็นน้องโน่
อ่า
แล้วก็หน้าปกอันนี้ของน้องโน่
ไหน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 แบบไหน
ใช่
โอ้ย
หล่อมากรูปเนี้ย เอออันนี้เป็นโปสเตอร์หรือเปล่านะ
จะเป็นเนื้อเพลงหรือเปล่า
อ๋อเนื้อเพลง
เนื้อเพลงครับเป็นเนื้อเพลง
โอเค
เป็นเนื้อเพลง
มันน่าจะมีการ์ดนะ
มี แต่อยู่ทางไหนเดี๋ยวเราลองคว่ำก่อนอุ้ย
Golden Age
อุ้ยฉันเหมือนฉันเห็นใครอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอะทุกทุกอย่างเป็นสุ่มอะ
อุ้ย
อันนี้อันนี้จะเป็นโปสเตอร์
งั้น
เอาอันนี้วางเอาน้องวาง
เอาวางไว้อ่ะมา
ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงพวกเรานะคะ
มาทุกคนมา
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อุ้ย
ว้ายอุ้ยพี่น้องกันนะ
เออ
คือไม่กล้าไม่กล้าคิดดังมากเพราะว่าตอนนี้สี่ทุ่มแล้วพี่เอาได้ดงยองนะฮะดงยองหล่อมากกับ
หล่อหล่อหล่อ
จริง อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงเหมือนกันนะ
เป็น bubble
อ๋อ bubble bubble สมัคร bubble
bubble สมัครได้นะคะ bubble
จริงนะทุกคน
สมัครเยอะมาก
ตึงไม่รู้มีชื่ออะไรอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หนึ่งสองสามสิ่งที่สองจะได้เป็นโปสการ์ด
หนึ่ง
สอง
สองสามโอ้ยโอ้ย
หล่อมาก
ข้างหลังจะเป็นชื่อทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่า
โอเคแสดงว่าเราไม่เห็นอะไร
ไม่เห็น โอเคมีพี่คุณอ้อมอาจจะมีการ trade เกิดขึ้นนะคะอ้อมใจ
อันนี้เป็นการ์ดอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คืออะไรไม่รู้
อุ้ย
หรือว่าอ่ะเอาเปิดก่อน
ไม่รู้
หนึ่งสองสามติ้งหนึ่งสองสามอุ้ยพี่แทอิว
อ๋อเป็นไอเดีย
ไอ ดี
ไอ ดี card feel เหมือนตอนตอนนั้นเป็น ไอ ดี card อ่า ไอ ดี card อ่า
เป็นพี่แทอิว
พี่แทอิวอุ้ยให้อีไวไปซื้อมาเลยนะแล้วก็มา trade กับอ้อม trade กับอ้อม
อันนี้แหละสิ่งที่ต้องรู้สุดๆ
เอาอีก
photo card ไง
photo card
photo card นะคะหนึ่งสองสามติ้งหนึ่งสอง
น้องโน่จะมาไหม
ใครอ่ะ
แม้ลูกจะไม่มา
แต่แฟนมา
แต่แฟนมาทุกคน
แรงมาก
แรงมากน้องโน่ทุกคน ทุกคนก็คือน้องโน่อะข้างในก็จะเป็นน้องโน่หมดเลย
เป็นคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ที่เขาไปถ่ายเดี่ยว
ใช่ใช่ใช่แล้วจะเป็น
เป็น photobook ของน้องเจโน่เลย
โอ้ดีมาก
ทุกคนดีมาก
อุ้ยอ้อมึงมึงดีนะเนี่ยดีมากเลย
ไม่กล้าเปิดน้องโน่แรง
แฟนมา
ว้าย
แฟนมา
อุ้ยน้องครับ
อุ้ย
ดีมากทุกคน
พี่โน่หล่อมากครับ
เออ เลิศมากของอ้อมใจ
อันนี้อันนี้อันนี้ของอ้อมใจอ่ะเก็บไว้ของอ้อม
โอเค
จบ
ใจ
เก็บ
ไป
ก่อน
เดี๋ยวเราเก็บไปดีๆก่อนเดี๋ยวเราหลง
อ่ะเก็บไว้ดีๆเดี๋ยวปนกันนะคะอาจจะมีการบอกอ้อมใจแบบนี้ว่าอาจอาจจะมีการเทรด
จะจะมีการ
เท
ล่วงหน้าก่อน
ล่วงหน้าก่อน
เทรดไม่บอกไม่กล่าว
เทรดไม่บอกไม่กล่าวนะคะ
ถ้าเพื่อนไม่เปิดคลิปไม่รู้
ใช่ถูกต้องค่ะอ่ะ
เออ
ต่อไปเอาของใครดีคะ
เอาของพี่เตยเลย
เอาเราเอาน้องออกมาดีไหม
ได้
เอาออกมาวางเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะได้
นะ
เอาโปะ น้องเต็น
ได้อันนี้คือของพี่เตยแล้วนะ
เออ พี่เตยของพี่เตย
อันนี้ของตัวเอง เออ มันตื่นเต้นตอนแกะอันนี้เพราะกลัวขาด
ได้อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่พี่เตยจะมี
เปิดรอเปิดรอได้
ซื้อมาสองบัมอันนึงเป็น่น้องเต็นอันนึงเป็น
ใช พี่เตยซื้อน้องเต็นกับแจฮ
ใจฮย
แจฮยอนนี่ไม่ได้ขอ
ยอน
อน
แจกแกะแจฮยอนรออ่ะระหว่างที่แกะแจฮ
ได้เลย
แกะใจฮยอนเหรอ
ยอนรอ
ได้เลย อ่ะให้พี่เตยเป็นคนแงะ
ได้
ตื่นเต้น
ได้ค่ะ
ทุกคน
พี่เตยลุ้นไหมคะ
ลุ้นแต่ว่าแกะดีๆนะเดี๋ยวมันขาดนะพี่เตย
เอออยากได้ไปติดกระเป๋าทั้ง
เออ
แต่กลัวขาด
เนี่ยแงะเมื่อกี้นี่แงะของพี่อ้อมคือเสียวมาก
แต่ไม่ได้ซื้อ มันแงะได้อันแงะได้เอง
มันแงะได
ต้องแบบต้องแบบค่อยๆค่อยๆอ่ะทุกคน
้ ใช่แต่ค่อยๆแบบ ค่อยๆเปิดเพราะว่าไม่งั้นจะขาดนะทุกคน
ใช่คือด้วยความที่มันเป็นซองเป็นกระดาษแล้วก็สติกเกอร์มันก็ค่อนข้าง
ใช่มันเหมือนแบบซองจดหมายเลยอะทุกคน
ใช่ใช่แล้วสติกเกอร์มันก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแบบมันอาจจะมีการกินกระดาษไปบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคน
จริง เออ ก็หวาดเสียวอยู่
มันเหนียวอยู่นะ
ก็ อ่ะนี่ก็ยังพอได้อยู่นะอย่างงี้นิดหน่อยเนาะ
อ่ะได้อยู่ได้อยู่
มาพี่เตยคะปกน้อง
เป็นนี่
เต็นนะคะกับวิววัด
อารุณ
อรุณนะคะอ่ะรีวิวค่ะ
อ่า ก็คืออันนี้นะคะทุกคน พี่เต้ยน่าต้องคว่ำเพราะว่าตะกี้เนี่ยบัมคว่ำ
ได้ได้
ก็คือจะเป็นน้องเต้นนะน่ารักมากเลย อันนี้ในนี้ซองนี้ก็จะเป็นซีดีนะทุกคน เป็นซีดี แล้วก็เหมือนกันใบเนื้อเพลง
นะ
หน้าปกเป็นไงไหนดูสิ
แล้วปกเป็นอย่างนี้
โอ้ยรูปดีมากเลยอ่
ไหนไหนเออวัด
นี่วัดอรุณ
ะ
อรุณเป็นที่เรื่องลือ
เธอคอน
อุ้ย
มากเลยนะของน้องเต้น
มันมีอะไรอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตัวน็อต
อุ้ย
อุ้ย เขาให้วางอะไรเหรอทุกคน
อ๋อเหมือนฉันเห็นในทวิต
อ๋อ มันเอามาเอามา
อ๋อนี่
เอามาเออใช่เอาไว้
ไว้รวมเล่มเหรอ
อ่
รวมอะไรประมาณนั้น
อ่า
าอ่าลืมลืมดูพี่อ้อม
เออ ใช่ เพราะว่าแบบไม่ได้จับกันอันนี้แบบ เอ๊ะอะไรแข็ง
อ่ะ อันนี้ โปส
ๆโพส
การ์ด
โปรกันเดียว
ก่อนกัน หนึ่ง สอง สาม ตึง
อุ้ย ใครเอ่ย
หนึ่งสอง สาม
ว้าย
เกิดการ trading หรือ
น้องโน่ครับ
เกิดการเหตุที่น้องโน่
เปล่าเออ
น้องโน่ครับ
น้องโนมา
เอ้ยพี่โน่ครับ
เห็นแล้วน้องโน่ปฏิเสธเป็นตัวเองเต้ย
โอ้เตย
อ่ะต่อไปค่ะเป็น
ปวดใหญ่
โพสยัง
โปสใหญ่ค่ะ
ใครจะมานะครับ
ใครจะมาหากันนะ ลูกจะมาบ้างไหมนะ
ภาพดีนะ
ต้องเปิดทางไหนไม่รู้ หนึ่งสองสามอ้าว
ว้าย โยยงมาอีก
อู้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้ว
เอ้าแกรักฉันอยู่นะ
เออ
เนี่ย
มาอีกแล้วพี่ตี
คุณตี อุ้ย
โดเต็นเต้น
โดน เชื่อเลยจิตใจ shipper ใช่ไหมเลย
จิตใจ
โดเต็นนะทุกคน
จะบอกว่าอันนี้อันนี้เป็น
ไอดีปะ
อันนี้เป็น ไอ ดี แต่ว่ามันจะมีชื่ออยู่ข้างหลังด้วยต้อง
อ๋อ โอเคงั้นเราต้องปิด
ต้องปิดดีๆ
หนึ่งสองสามตึงทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะหนึ่งสองสาม
ว้าย
เดี๋ยวนะ
ว้าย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 หล่อมาก
อุ้ยน่ารักรูปจุ้มมาก
รูปจุ้มมาก
รูปจุ้ม
เปล่าเพราะว่ารูปเล็กก็ฮะ
ใช่
รูปเล็ก
รูปเล็กทุกคน
ใช่เพราะเนี่ยมันจะมีชื่ออยู่ตรงนี้
มีชื่ออยู่ที่
ใช่มีชื่ออยู่ที่มุมต้องปิดอย่างนี้ไว้ใช่
ต้อง เออคนน่ารักมากเลย
อ่ะและสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
photocard ค่ะพี่เตย
ตื่นเต้นว่ะหนึ่งสองสามตึงหนึ่งสองสามฉันกรีดถูกแล้วนี่นะที่น้องวิวบอกมาก่อนไม่งั้นฉันก็จะแบบใช่น้องกรีดหรือเปล่าวะน่ารักมากเลยอะแม่น้องเต้นรักมามี
โหกระจายเลย
โอ้ยโอ้โห
เธอ
เราจะมีโอกาสเจอเขาแบบนี้ที่วัดอรุณหรือเปล่า
ทำยังไงเราถึงจะบังเอิญเจอ
ภาพดีมากเลยอ่ะ
เธออะ
รูปหล่อของจริง
หล่อมากอ่ะ
รูปหล่อ
อุ๊ยมีเบียร์ด้วยเหรอกินเบียร์ด้วยอ่ะเนี่ย
โหแล้วอันนี้สุดแบบรอยสักแบบโอ้ดีมากโอ้รูปดีมากทุกคน
โอ้ยกินเบียร์ด้วยอ่ะโอ้อยากกินด้วยเลย
รูปดีมากรูปดีมากร้องไห้แล้วแม่
ดีมาก มีของพี่เตยครับอ่ะจบไปแล้วกับจบไปแล้วกับอัลบั้มน้องเต้น
เตยบ้างปะเอาของพี่เตย
เอาของพี่เตยก่อนเลยให้มันจบ
ให้มันจบเลย
มีเตยก็ต้องมีแจฮยอนต่อที่เขา
ใจยอนรักแม่บ้างไหมลูกไหนพูดสิ
ภาพของน้องแจนที่น่ารักมากเป็นที่โจษจัน
อุ้ยอันนี้คืออันนี้
โหแบบสีแบบพีชมาเลยอ่ะ
อ่ะพี่ให้พี่โดนแงะไว้สิ
อันนี้ก็เป็นซองใส่ซีดีทั่วๆไป
เป็นซองใส่ซีดีใช่
เนื้อเพลงครับผม
เนื้อเพลงเหมือน
สีแบบพีช
อ่ะอันนี้
คนมือสวยมากเลยนะแจฮยอน
จริงทุกคนคุณเนี่ยรูปแจฮยอนน่ารักตั้งแต่ปล่อยออกมาเลย
อันนี้หมุด
ไหนไหนไหนรูปน่ารักมาก
อันนี้หมุดอันนี้หมุด
หมุดใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวหา
จุ้มมาก
นะทุกคน
อุ้ยอันนี้มันหงายมาเป็น ไอ ดี ไอ ดี มันหงายมาเห็นพอดี
พี่เตยเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะอันนี้ฉันถูกทางปะเนี่ย
ถูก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 
ถูกแล้วนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถึงโดนยังถูกไม่เห็นใช่ปะ
กับหัวแต่ว่าอีโดนมึงคิดแน่
เดี๋ยวนะ
มึงกรีดแน่
ใครอ่ะ
ตีลังกาเลยตีลังกาทุกคนขอโทษ
เจโน่เขา
โอ้ยเจโน่เดี๋ยวนะเจโน่มาทั้งอะไรแล้วเนี่ย
เจโน่การ์ดไม่ใช่โปสเตอร์กับไอดี
ใช่
อุ้ยเจโน่ก็รักฉันอยู่นะนี่ไงอุ้ยเป็นพี่น้องกันเหมือนกัน
ใช่
แจฮยอนเจโน่
อันนี้อันนี้
โปสยัง
โปสเดี่ยว
อันนี้โปสการ์ด
โปสโปสการ์ดโปสการ์ดโปสการ์ดหนึ่งสองสามตึงหนึ่งสองสามตึง นอกจากโตเต็นก็ยังมีแจเต็น
เขาให้ขนลุกมากเพราะวันนี้โมเมนต์ชอบ
วันนี้โมเมนต์ฉ่ำโอนเงินไม่หวาดไม่ไหว
อุ้ยเลิศเลิศพี่เตย
ลูกก็รักฉันอีกแล้วอ่ะ
แจยอนรูปดี
แต่จอยแจยอนจะรักแม่บ้างไหม
อ๋ออุ้ยอุ้ยกูรู้แล้วกูเห็นลายเซ็น
มันคุ้นๆนะลายเซ็นก็คุ้นๆนะ
มึงจำได้ใช่ไหม
ทำไมกูคุ้น
คุ้นคุ้นมาก
คุณคุณ
ๆหนึ่งสองสามตรึงหนึ่งสองสาม
บัมนี้มันอะไรกันครับบัมนี้อะไรกันครับ
โอ้ยนี่อุ้ยแล้วรูปนี้พี่แทยงน่ารักมาก
ไหนไหน
ยังไม่ได้โปสเตอร์ใหญ่นะพี่เต้ยโปสเตอร์ใหญ่ไปไหน
เอาโปสเตอร์ใหญ่
ลืม
มัวแต่กรีดสิ่งอื่น
มา
โอ้ยทำไมแตกแตนขนาดนี้
แต่นะแต่แต่
เหนื่อยว่ะกูจะเปิดดูเอง กลับหัวกลับหาประวัติ
สองสาม
ถ้าเคยถูกตรึง
ว้ายพี่โล
ทุกคนเฉินเลอร์เอาจริงๆเนี่ยแบบตอนที่ดูวิดีโอที่ปล่อยมาแต่ละคนรูปของเฉินเลอร์แบบ
หล่อมาก
ดึงมากอุ้ย
น้องแจนหล่อมาก
หล่อมากดีมาก
เดี๋ยวสุด
ทุกคน
คือไม่ว่าเปิดหน้าไหนก็หล่อ
ดีน้องหมาน่ารักมาก
น้องหมาตัวใหญ่มาก
หมาตัวใหญ่กว่าแจยอน
จริง
อุ้ย
จกขนม
กินจกขนม
ไหน
อยากกินอะไรบอกบอกพี่ครับอุ้ย
ทำแพนเค้ก
ทำแพนเค้ก
เนี่ยชอบมากเลย
ฉันมีความสุขทุกคนที่
พี่เตยเธอฟินมากเธอชอบต้องขอบคุณน้องที่หยิบบัมนี้มาให้
ขอบคุณมาก
ออกมาเธอแหละเธอละบ้านนี้ประเดิมด้วย
ต่อไปบัมนี้ก็คือเป็นบัมของจองอู
จองอู
มาเลยมา
จองอู
เดี๋ยวนะ
นี่มาเป็นหนึ่งสองเจ็ดมากี่คนแล้วเนี่ย
เหมือนกัน อันนี้เป็นรูปจองอู
ลูกจองอูทุกคน
อ่ะน่ารัก
แล้วก็
เป็น
น่ารักเป็นเป็นเออเป็นสดใสมากเลย
Beach เป็นบีชบอยนี่จองอู
เดี๋ยวเราดูซิว่าพลิกคว่ำไหนเอ๊ะเดี๋ยวดึงโปสเตอร์ใหญ่ก่อนดึงง่ายสุด
ได้ครับ
ปึ้ง
แค่ของเตยก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
จริง นี่แกไปแค่สามอัน
มาโปสใหญ่ครับหนึ่งสองสามจริง
วาย วาย
เกิดการเทรด
เป็นการเห็นทันที
ตลาดเกิดแล้วค่ะ
ตลาดเปิด
ตลาดเปิดค่ะ
เทรดไม่เทรดไม่รู้งงมากแม่ตอนเนี้ยอ่ะอันนี้อันนี้ ตื่นเต้น
เต้นมาหนึ่งสองสามติ้ง
อุ้ย
ว้ายว้ายว้าย
สองสาม
ว้ายน่ารักมากอันนี้หล่อมากไม่ค่อยเห็นน้องยิ้มแบบนี้เลยอะ
จริง จริงน้องโน่ไม่เคยยิ้มแบบนี้อันนี้อันนี้อันนี้แบบดูโตแล้วแบบดูเท่มากอะแบบเสียมาก
จริงจริงเพราะตัวจริงเขาหล่อมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้น่าจะเป็นชื่อพี่เต้ย
โอเคโอเค
กูว่าใช่
หนึ่ง
ใครอะโดนเห็นแล้วเหรอ
กูเดากูเดา
ทำไมอะ
หนึ่งสองสาม
เราจากอะไร
น่าจะคนที่เต้ยอยากได้
หนึ่ง
หรือเปล่า
สองสามว้าย
ทำไมลูกฉันไปอยู่กับเธอหมดเลย
ลูก
เออ
เฮ้ย
แฮชานโอ้ยอันนี้ภาพแฮชานมุมข้างนี้แบบหล่อมาก
พี่เต้ยตื่นเต้นอะ
มามา
ฉันเห็น feel feel แบบแบบลายเซ็นแต่ไม่แน่ใจ
หนึ่ง
สองจริงเหรอ
สอง หนึ่ง
ไปก่อน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ฉันเห็นอะไรฉันแบบแบบแกน้องเต้นรักช่องเรามากเลยอะ
รอบนี้น้องเต็น
น้องเต้นรักหมามี
มาก
เหนื่อยอะ
อันนี้จองอู่เรียบร้อยครับผม
ต่อมาเป็น
ต่อไปเป็นพี่ไทยงครับผม อันนี้ก็เป็นพี่ไทยง
ทุกคนเราจะวันดูเกลื่อนๆเลยนะ
ใช่
เหนื่อยจังเหนื่อยเพราะกรีดทั้งนั้น
เหนื่อยเพราะกรี๊ดโอ้โห
หล่อมาก
พี่ไทยง
บัมเบิม
ทุกคนเท่มากอันเนี้ย
รูปตอนที่ยังไม่ได้ทำผมแบบสองสีอะ
ใช่
เป็นแบบ
เท่มาก
ฉันแอบแต่น้องไอดีกระเด้งออกมาซะแล้ว
น้องไอดีก็ยังวางซะแล้ว
ฉันยังไม่เห็นนะว่าเป็นใครแต่ว่าน้องออกมาก่อน
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เฮ้ย
อุ้ย
ข้างหลังไม่เหมือนกันเลยอะ
ไม่เหมือนกัน
หนึ่ง
แต่เป็นภูเขาน้ำแข็ง
หนึ่งสองสามว้าย
เมนมา
เมนมาพี่คุณ
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
พี่คุณ
พี่คุณน่ารักมากเลยมอง
เอางี้หรือว่าเราสามารถจะเดาได้จากคอนเซ็ปต์
ข้างหลัง
ถ้าเกิดว่าเราจำคอนเซ็ปต์ได้ว่า
ใช่เขาไปถ่าย
ว่าใครไปถ่ายที่ไหนน่าน่าน่าจะน่าจะพอเดาออกจากอันนี้
อ่ะอ่ะอันนี้โปสเตอร์ละ
แต่ก็แกะหมดแล้วเพิ่งเพิ่งมาสังเกต
แต่ว่าถามว่าจำได้ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้
มาโฟสใหญ่ค่ะทุกคนหนึ่งสองอุ้ย
จองอูปะเนี่ย
ดีปะ
อ๋อดี
โอ้ยดีผมนี้ผม
ฉันเห็นส้มๆแล้วนึกว่า
ผมผมจุ้มมาก
ใช่เอาผมลง
ใช่
ทุกคนในคอนเสิร์ตเฮนรี่เหมือนเจ้าชายมาก
เหมือนเจ้าชาย
หล่อแบบตอนขึ้นจอทีกูกรีดคอแตกเลยแม่
เดอะแบท
เฮ้ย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 ตื่นเต้น
มา หนึ่งสองสาม
เองอยู่ไหน
ว้าย
พี่เต้ยเองโดนเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเหรอหนึ่งสอง
กูเดาอีกแล้ว
ว้าย พี่หลน หล่อมาก
อุ้ย
หล่อมาก
เราได้กันหลากหลายอยู่
หลากหลาย
หลายมาก
โอ้ยเหนื่อย
เอาละเอาละเอาละอันนี้
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
หนึ่งสองสามติ้งหนึ่งสองสามว้ายไม่เห็นยังยัง
เฮ้ยเราได้กันหลากหลายมากเลยอะ
โอ้ยสนุกมาก
ทุกคนได้หลากหลายมากจริง
โอ้ย
ฉันตื่นเต้นสุด
โอ้ย
โอ้ยคันหัว
พี่เตยคะฝากเลยค่ะ
ๆได้ค่ะทุกคนเราจะวางกองไว้
วางไว้ก่อนนะคะ
เป็นเซตๆของใครของมันนะ
อ่า
ค่อยเก็บ
ค่อยเก็บทีนี้ต่อไปก็จะเป็นบั้ม
ให้โดนแกะก่อน
ให้โดนแกะก่อนเออ
เพราะว่าอันเนี้ยทุกคนก็คือฝั่งน้องฮิวมาใช่ปะ
นี่ก็ให้
แล้วเราอ่ะก็ให้น้องแปะชื่อมาว่า
เลย
ให้ใคร
ให้สุ่มมาเลย
เป็นบั้มไหน
ใช่
เพราะว่าบุญเผาสะสม
ใช่ก็เลยอันนี้ของพี่ดนนะคะ เพราะว่าพี่ดนน่ะซื้อแค่อันนี้อันเดียว
ใช่ซื้อบั้มรวม
มาพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง
จริง
แต่นี้ก็จะเป็นซีดีอะไรเดี๋ยวหาก่อนเลย อุ้ย
มีโป๊ตด้วยไหมอันนี้
เหมือนมีหลายอย่างมาก
อุ้ยเดี๋ยวเห็น
อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์
คอ
อันนี้เป็นสติกเกอร์
อุ้ยมีกี่คน
มีหลายคนมาก
แสดงว่าสุ่มนะ เพราะว่าไม่เหมือนกันแน่ๆเลย
อุ้ยอุ้ย
ได้เซ็ตใครบ้างโดยองเหรอ
โดย
โดยองเต็นแต่ฮยอนวินมีจงอู
เมนรวมเมนอยู่ในนี้
อุ้ยโทษมากอ๋อมันสุ่มใช่ไหม
อันนี้ก็อันนี้ก็คือบับ
อ่ะ bubble
โอ้แสดงว่ามีทั้งหมดสี่แบบ
เอาสี่ห้ายี่สิบ
ใช่
อุ้ยอุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นแบบโพลารอยด์
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
ทุกอย่างต้องลุ้นๆนะ
หนึ่งสองสาม
ว้ายมันจะเกิดการเห็นหรือเปล่า
เอาไหมจ๊ะ
เดี๋ยวต้องรอกันนะคะ
อุ้ยอุ้ยมีคนน่ารัก
อุ้ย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 
จะเห็นเหรอ
อันนี้เป็นเป็นที่ขั้นที่ขั้นหนังสือแต่ฉันเห็นแล้วมีชื่อ มีรูปมีรูป
อ๋อ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ยังอยาก
ตีลังกาฉันบอก
อย่างอย่าง
เออตอนอย่างอย่างผมเทา
เออ
อุ้ยเมนเมนเมน
มาเยอะนะ
อันนี้เอ้ยอันนี้จะเป็น feel feel เหมือนเยียบ
เออ feel เหมือนเยีย
เขามีสเปรย์อะไรปะ
ถ้าจะเป็นสเปรย์ไม่น่าจะสีเนี้ยเดา
ใช่
น่าจะเป็นสีที่ไม่เหมือนกัน
หนึ่ง
แต่นี่น่าจะเป็นอันปกติ
หนึ่งสองสาม
ว้าย
โอ้ยภาพนี้เววี
เววีเออฉันจะบอกว่าเววีมาหาพี่ดนน่ะ
อ่ะอันนี้ photocard
อุ้ยเยอะนะเนี่ย
สิ่งสุดท้ายแล้วยังน่าจะเป็น
สิ่งสุดท้ายแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แล้วรูปนี้น่ารัก
นี่นะคะทุกคนน้องเต้นมาเยอะมากนะคะมาสองแบบเลยมาทั้งเวอร์ชั่นโนแล้วก็เวอร์ชันนี้
ใช่เรียกไม่ถูก
เรียกไม่ถูก
โอ้ยน่ารักมาก
วันนี้เท่มาก
แลบลิ้นเลย
มา
อุ้ยน้องเต้นมาหาเตยหาเตยหาตรงนี้
ใช่
มาพี่เต้ยเมืองเลยต่อเลย
มาตาฉันก่อนใช่ไหมมา
เหนื่อย
ของพี่เต้ยนะคะ
ตอนเนี้ยเหงื่อแตกเลย
พร้อม trade พร้อม trade
ของพี่เต้ยค่ะมา
เย้พี่เต้ยต้องคว่ำไหม
มันมันแบบความหมายสเปซสปะ
โอ้อัลบั้มนี้ก็จะรวมรูปทุกคน
ใช่รูปทุกคน
อ่ะอันนี้ก่อนฉันอุ้ยฉันเจออันนี้ก่อน
เป็นโพลารอยด์หนึ่งสองสามติ้งอุ้ยหนึ่งสองสามว้ายอุ้ยไม่รักแล้ว
ยังยัง
ไม่รักมากยังอย่างครับ
ยังอย่างครับ
รักพี่เต้ยที่สุด
เอออันนี้เป็นสติกเกอร์ลุ้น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 เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าใครมา
สติกเกอร์
อยู่ที่พี่เต้ยบ้าง
หนึ่งสองสามเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนดน
ใช่
แต่แล้วลุ้นลุ้นเลย
แต่แบบดีอะ
ดีมาก
ชอบ
เท่มาก
แล้วเขามีโปสเตอร์อะไรไหมนะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ให้เป็นการ์ด yearbook แทน
ให้เป็น yearbook แล้วก็ที่คั่นหนังสือแล้วก็เป็นโพลารอยด์หนึ่งสองสามอันนี้
ที่ขั้นข้างหลังไม่ได้มีชื่อใช่ไหม
ไม่มีมาหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้พี่เต้ยเมื่อกี้พี่ดอนได้ใคร
ได้ได้เห็นได้เสี่ยวจิ้น
ปิดปิดปิดแล้วก่อนไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างพี่ขั้นหนังสือทุกคน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ว้ายไม่รัก
ไม่รักที่สุด
สิ่งสุดท้ายที่ให้รู้
photocard
อุ้ยเต้ยเห็นแล้วเหรอ
ฉันคุ้นๆลายเป็นเฉยๆแต่ว่าไม่แน่ใจนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโดนนี่มันนี่มันต้องเป็นอัลบั้ม
แรกไม่ได้หรอกนะการเทรดไม่สำเร็จ
การเทรดไม่สำเร็จนะคะ
หมดแล้วเหรอ
จริงใช่ค่ะอ่ะสุดท้ายของพี่เตย
โอ้ทุกคนเหนื่อยเหงื่อแตกอะไรตอนนี้เพราะว่ากินทุกอันเลยงงมากแต่พยายามรักแม่บ้างให้ชานรักแม่บ้างอินจุนรักแม่ด้วย
เห็นแล้วเหรออันนี้อันนี้อันนี้โพลารอยด์
เห็นอันไหนก็เห็นอันนี้อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจมูแต่จะแลกยังไงล่ะลูกคุณอันนั้นก็เมนเหมือนกันอ่ะ
ลูกเยอะมากอันที่ขั้นที่ขั้น
อ๋อที่ขั้นก็มีหินหินอยู่
เออแต่ฉันน่าจะไม่ได้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ยคิดถึงคิดถึง
สติกเกอร์ครับสติกเกอร์สติกเกอร์
สติกเกอร์เหมือนกันหรือเปล่าหนึ่งสองสามตึงอุ้ยไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อ่ะฉันเป็นเซตไหนตริง
เซตเด็กหรือเปล่า
เซตน้องเด็ก
เซตน้องเด็ก
อ่าตั้งแต่น้องมาร์ค
ตั้งแต่น้องมาร์ค
ไป มาร์คเสี่ยวจินเฮนรี่อินโจแล้วก็เจโน่เอยเออไม่เหมือนเพื่อนแหละ
ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ yearbook ค่ะ
yearbook มาแล้ว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามว้ายหนึ่งสองสาม
อุ้ยโดนยกมาเยอะ
อยู่เลยโอ้ย
จำมันฉันได้หรอฉันจำไม่ได้
ไม่เหมือนจะไม่รู้ไม่เห็นแบบแวว
หนึ่งสองสามตึง
หันมาดิก่อนดิ
สามตึงทำไมคิดแบบว่าหนึ่งสองสามน้ำลายจะกระเด็น
ลายจะไหล
ถามว่าแลกกันยังไงเอ่ยแลกกันไม่ได้เลยสักคนงงมาก
น้องวิวน้องวิวมือดีมาก
น้องวิ
น้องวิวขอบคุณนะคะ ที่เลือกสั่งอัลบั้ม
พี่เตยมันไม่พี่เตยมันไม่ค่อยลำบากแหละไอ้ Golden Age
เออ
ต้องลำบาก
จริงปกติต้องไปตามหาในตลาดนัดเพื่อจะตามหาลูกๆมาให้ได้
จริง
อันนี้ก็รู้สึก happy มาก
ใช่
ก็มากันครบกันนะคะ ลูกและลูกทั้งหลายนะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็
เหนื่อยมาก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยของการแกะอัลบั้มของ Golden Age นะคะ บอกเลยว่าแตกแตนมาก
จริงทุกคน
ใครได้อะไรบ้าง
ก็คือรูปก็คือแตกหลากหลาย
เป็นรูปรวมของทุกคน
ใช่ทุกคนเป็น photobook เรียงตามอายุไป
ใช่
เออโอ้โหรูปแจมิน oh my god
ดีมาก
จริง
จริงทุกคนอืมดีมากดีมากดีมากทุกคนเลย
ใครได้การ์ดใครก็มาเมามอยกันได้นะคะผมและอดใจรอน้องดีมของพี่เตยกำลังนั่งเรือมา
น้องกำลังข้ามน้ำ
จนน้องจะออกอัลบั้มใหม่
นั่นนะสิยังมาไม่ถึงเลย
ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าครั้งนั้นน่าจะแกะบั้มน้องดีมนั่นแหละ เดี๋ยวรอของพี่เตยมา
ทุกคนรอก่อนนะ
ใช่ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ ถ้าเกิดชอบ unbox ก็ตามไปดูได้ใน playlist นะครับผม
มากมายหลากหลายมีหลากหลายวง
ถูกต้องครับผมวันนี้พวกเราทั้ง
จ้า
สาม คนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เกิดการ trade trade แบบยกให้
อ่ะเนี่ยแลกกัน
แลกกันแลกกัน
อุ้ยพี่เตยขอบคุณค่ะ
เสร็จมันยัง
น้องอินจนไปอยู่กับพี่เตยนะลูก
ลูก
กูให้ family กูให้
ปังมาก
บังมากทุกคน